สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ โอเค ตอนนี้เราก็ คงจะ ยอมรับอะ ถึงแม้ เราจะพลาดเองที่ส่งกษัตริย์ไปแล้วก็ไปแพ้ <laughs> ไปโดนจับซะงั้น กษัตริย์เราหนีหนีไม่เก่งเลยนะ ไม่น่ากล้าหาญเลย กล้าหาญแล้วก็ไปให้เขาจับเนี่ยนะ แล้วก็แพ้ คิดได้ไง เออ ก็ ที่เหลือก็พยายามต่อไป อืม แม้ มันก็จะ ไม่ค่อยเป็น บังอาจมาก งั้นวางแผนลอบฆ่าไปเลย ถึงแม้จะเป็นคนใจดีก็ตาม แต่เจอแบบนี้ก็อยากจะร้องไห้ ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ ต้องรู้ว่ามันจะตกเป็นของตระกูลอื่น ทำไม ทายาทหลานสาวเหลนสาวเรามันได้ดีเออ ได้สิ เสียคอนวอยไปอีก โอ้ ตายแล้ว ดินแดนของดินแดน เราจะต้องเอาคืน ในรุ่นของเรา ดังนั้นทำให้บรรพบุรุษขายหน้า เออ ถึงแม้ ประเทศจะ วิสาสวาดแผนที่แล้วมันจะดูไม่สวย แม้ว่า เราจะ ดีก็ตาม ก็ขอเอาดินแดนของตัวเองกลับมาทีละนิดทีละน้อย จะลุกลุกไปทีเดียว เอาทั้งหมดไปเลย แม้ว่า จะพยายามแทบเป็นแทบตาย เพื่อไอ้นี่ก็ตาม แต่ดูเหมือนว่า ศัตรูของเรานั้น จะทำอย่างนี้กับเราได้ เอาใช่ใช่ เดี๋ยวแล้วเรายังไอ้นี่อยู่แล้ว ทำเราจึงยังเป็นไอ้นี่อยู่แล้ว แล้วก็ รอต่อไป เพื่อไอ้นี่อย่างเดียวเลย แม้ว่า เราจะไอ้นี่ก็ตาม อืม ภารกิจเป้าหมายคือทวงคืนดินแดนแห่งคนวาย ถึงแม้เราจะไปยึดเข้ามาก็ตาม ดินแดนที่บรรพบุรุษเราไปขโมยมาจากที่อื่น ทุกอย่างก็ดูเป็นด้วยดี เพียงแต่ขุนนางในประเทศเราแม่งเห็นแก่ตัว ไม่มีใครจงรักภักดีเลยสักคน มันทำอย่างนี้ เราเป็นกษัตริย์ กษัตริย์แห่งคอนวอย ทำไมไม่จงรักภักดีกัน ทำไม เออ งั้น เราก็ทำได้แค่ อยู่ต่อไป ก็รอดูว่า สกอตแลนด์เขาไปดูสงครามภายใน ต้องช่วยเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน อย่างนั้นเลย ก็ ก็หวังว่า พันธมิตรเราจะฉลาดนะ เออ ส่งไปแค่ทหารอาชีพไป เราจะไม่ส่งทหารเกณฑ์แล้วเปลือง ขาดทุน เราก็พยายามต่อไป แม้ว่า จะดูงองแงงกันแต่ แต่ว่า มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ฉันคิดว่า ไอ้คณะกบฏนี้แม่งเตรียมกันมาหรือไงวะ จะต้องสู้กับ สกอตแลนด์ข้างบน แต่เองกลับ มาโจมตี ดินแห่งน้องดินแดนแห่งคอนวอยซะงั้น ทำงี้ได้ไงวะ เออแม่ง อืม ให้มันได้อย่างงี้สิโถ่เอ้ย เราก็พยายามต่อไป พยายามแล้วพยายามเล่า ไปล่าสัตว์ ผ่อนคลายสบายอารมณ์อืม แม้ว่า จะแก่ก็ตาม โอ้ย ฆ่าฆ่าแม่งทั้งครอบครัวตระกูลแห่งความ อะไร บังอาจมาก ต่อให้เราเป็นคนจริงใจก็ตามแต่บางครั้งเราก็ต้องโหดเหี้ยมเออ เอากลับมากลับมาได้มาแล้วใช่ไหม เออ ไม่รู้เลยว่าไอ้คนเนี้ยแม่งจะมากบฏทีหลังไปตายเถอะ อืม มันก็ พยายามต่อไป ถึงแม้ นี่ก็ตาม เราคนมากมายประชาชนที่เคยอยู่ในคอนวอยตอนนี้ <coughs> ไปตกอยู่กับ กอทิกอะไรเนี่ย สถานบ้านเมือง กองทัพกบฏแม่งไปบุกดินแดนแห่งคอนวอย แล้วก็ปล่อยให้ กษัตริย์สกอตแลนด์ ยึดดินแดนตัวเองคืนอย่างสบายใจ ให้มันได้อย่างนี้สิ เออ อืม ก็เวลาก็ผ่านไป ก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย อืม แล้วก็พันธมิตรก็ไม่มาช่วยเราอีก สกอตแลนด์ ตายไปซะ โอ้ได้มงกุฎดีเลย อ่ะแล้วก็กลายเป็นทายาทแห่ง ฝรั่งเศสไปซะงั้น โอ้งั้น แผนการลอบฆ่าก็ เป็นยกเลิกสิ ต้องล้มเลิกเพราะว่ามันจะตกเป็นของฝรั่งเศสแล้วทีนี้ฉันก็จะยึดลำบากขึ้น เพราะงั้น ไอ้นี่เถอะ ปล่อยมันไป แย่แย่จริง ก็นะ ต้องมีการคำนวณ เพื่อ สิ่งที่ดี แล้วก็อนาคตที่ดี ถึงแม้ อาจจะมีความเสี่ยง ก็ตาม ก็ พยายามก็ ทายาทแห่งคอนวอย ลูกหลาน อืม ในเวลา ก็ทำอันดับที่แปด เพื่อความเป็น อยู่ที่ดีขึ้น ก็ ก็ดีนะ เออ ทุกอย่างก็ค่อยเป็นค่อยๆไป ดีแล้ว